สบายดีพี่น้องมาพอกันอีกแล้วสิ้นเก่าสิ้นเคยกับสองสาลาไต พากินพาเที่ยวมื้อนี้พาพี่น้องบ่ได้ไปบ่ได้พาไปเที่ยวเด้อพี่น้องมื้อนี้พามาตัดผมให้คนไข้พี่น้อง สาสาลาไตก็บ่เคยตัดจักเทื่อหรอกแต่ว่า <laughs> ให้พ่อใหญ่แล้วเป็นหนูทดลอง <laughs> แล้ว แล้ว ลองตัดทดสอบทดสอบพี่น้องทดสอบตัดจักสิเป็นจังได
ทดสอบ
จักสิรอหรือสิเป็นจังไดแต่ในกระถาฮับส้มนำกันเด้อพี่น้อง
ไปนอนนอนกับพ่อวะ
ปุ่นมีคนเลี้ยงควายพร้อมนะพี่น้อง เพิ่นส่ง ฟังผมมันยาวไรพี่น้องตั้งแต่ออกจากห้องหมอแล้วบ่ทัน ไอ้เข้าร้านตัดผม
อืมเขาก็เขาก็เข่ากัน
ก็ได้ เออ
เขาก็เข่าได้
เขาก็เนี่ยแหละร้าน
แสดงว่าพอแล้วคนนี้กินข้าวเช้าบ่หมู
คันรอก็สิ <laughs> คันพานก็สิเปิดร้านตัดผมนะพี่น้อง
ฮะยังยัง กูเห็นมึงเฮ็ดกูมากูมาคือว่าสิก่อนเนาะ
ไข่เก่าแล้วนะก็เลยว่าเปลี่ยนใจบ่ให้
ตั้งไว้
แม่ไม่อยากผู้ใหญ่เด้ ไม่อยากผู้ใหญ่
ใช่ป่ะ
มันไหนเงินผู้ชายผู้สูง
โอ้
ดี ปดก็บ่เป็น
บ่ต้องกดดังยกทั้งพวงแล้วไง
เอายิ้มพ่อใหญ่ ยิ้มยิ้ม
อืม
<laughs> เว้าแน่ติขอบใจเด้อ ตัดผมให้ได้บุญได้หลาย
อืม
เว้า
ขอบใจขอบใจหลาย
เว้าอีก
ๆตัดผมให้ขอบใจขอบใจเยอะขอบใจเยอะ อืม
อวยพรนำ
ไปก่อนนะ
อวยพรนำ
ท่านใด พี่พี่มาถ่ายหัวพี่
อ่าบอกให้อวยพรมี
เออฮูวิธีตัดอะไร
งัวแห้งแปดเก้าแปดโมงปลาย จะสิต้มเองวะเราใส่กระตุกนี่ นี่เสียงพาไป งัวสิไปงัวออกแล้วสิแทงไปต้มที่ไหน
ผมจะเอามันเดือดร้ายกระดอก
เอาไว้ไว้
อีหยังแล้วก็บ่ขาย
มันขายอย่างว่าคนน่ะขายมาแพ้ตัวเอง ไอ้รอบที่บ้านผีตั้งเด็กก็ต้องทำดี
แล้วคือขายเหรอฮะ
ไอ้บักอึ้งนี่นะ
ถามถามเด้อถามเด้อเจอแล้วขายเด้อ
พวง
แล้วบอกขายเหรอเราจะอะไรนอนไปวัดไปบ้านแล้ววะ
หน่อย คนเดียวอยู่แม่เมียนลายดังแท้
อืม
มาแกนไหนได้เล่นไหนได้มันที่แพงเท่าไหร่ได้
เมื่อวัดบุญพระเวทแล้วไปพักอาบน้ำ
เออ พอได้นอนแล้ววะพอได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอาบน้ำอาบท่า เคยถามเราแล้ว
นี่น้ำจะบ่
นี่เลย
ว่าอีแม่จะคือบ่ป้าเราเมื่อข้างใน
เปิดกล้องข้างนอก
บ่ได้แล้ววะ
อาบน้ำแล้วเว้ยถ่ายเครื่องถ่ายเข้าไปฟังที่ฟังท่าน
ว่า ไปจังสัน
เจ้า
ไว้ทั้งในข่างอยู่หั่น
มี มีแต่ก็มีแต่ทางย่าง
อืม
ทางรถเจ้าบ่มี
เดี๋ยวนี้มัน
มันสมัยนี้มันว่าเรื่องทางรถโลด
สมัยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะไปอยู่บนทาง
อืม
มันดีมันสะดวกมันง่าย
อย่าบอกเอาน้ำฮ้อนมาส่งกาแฟให้น้าบ่าวกินเนี่ย
ตัดตัดตัดให้เรา
ว่าให้ ปลาหมูคนนั้น
แล้วแล้วว่าหมอมกหน้าบาป
ได้แล้วนะอ่าจะมันสิบกว่าแหละนี่
ว่าดูเอาเอาไว้
เติมไปเติมไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นยังอีก
มีแต่น้ำ แป้งน้ำมันนี่มันสิ
รถจอดมันหนังแน่นอน บ่คือรถพญายดอก <laughs> นี่ นี่คันนี้แน่มันจะง่ายมัน หากว่าเขาติดขัดกับผมมุ่นร้านหั่นเหรอ เป็นจังไดเขาเทียนบ่ตัวจ้า ไปใส่เดี๋ยวนี้ มันออกไปไว้สิให้เอารถไปแต่ว่าน้ำมันหันเสียค่าสองหก ไม่เปอร์เซ็นต์มันกี่ดอกมัน บักหัวไก่มาเป็นยังบ่ให้มันตัด
ว่ามันตัดบ่เป็นตัดแน่น
มา ก็เครื่องตัดมันหั่นดิ
<laughs>
คือตัดมันบ่บ่ได้เอามามันน่ะ
มันบ่ได้เอามามันบ่ได้บอกมัน
เออแม่นแล้วค่ะ บอกมันแดงไปเอาข้าวเดียว มันบ่ได้ย่างสบาย
มันขับรถออกว่านี่บ่ได้บอกมัน มันขับรถใหญ่ออกมึง
โอ้ได้สั่งตัดผมมาซั่น
กรุงเทพ
เออ มันดินไหน สร้างมาแต่ฝุ่นไหน
ส่วนใบหัวพอเสืออยู่ ที่ดีไม่แห้งได้พอว่าค่ะ
มาแต่ไกลไหน
เขาถ่ายไปหัวพุ่น
บ่โอ
เฮ้ย้ ไม่ธรรมดา
อืม ฝีมือใหม่
แล้วเป็นหนูทดลอง
ว่า จักสิว่ากูไปนอน
เขาส่ง
กระโพนก็บ่รู้
ไม่แม่ก็ง่วงนะ ไหลมองไง ให้อยู่เขาเขาส่งภาพให้เก็บให้เบิ่ง ถ้ากันไปชนผมไปได้มองไงสองสามคนไปขึ้นต้นอยู่ต้องมันนั่นพอใจบนมาบนเฮืออะไรไป
มาจักมื้อได้นี่
ไรดี
สร้างตัดผมน่ะ
เออนะ
อืม
จังไรลูกเจ้า
โอ้ยเจ้ายังแข็งแห้งกว่า
โอ้ยมา
เป็นจังไร
สิบกว่าละดิ
แข็งแห้งกว่าอีพออีก
แข็งแห้งแล้วกูกูคนขี่ข้า กูมันอยู่กับบาด จังสิ
บ่แข็งแห้งยังได้ลูกเงินเดือนหลายเนาะ ฮะ
ป้าท่าอะไรที่ขอความสุขที่
โอ้
ประเทศ
ยสิมียังให้ค่าหมอเบิดอ่ะ ค่าหมอเบิดอ่ะ
ส่วนเกินกันยังอยู่
เกินเกินก็เอาไว้บำรุง ไว้บำรุงร่างกายมัน เศร้าเหลือง
ไม่ได้เขาออกมาสองพันไปชมแม่ได้ครับ
ใช่คือใคร
ที่แม่นั่นแหละหัวหนึ่งสีขาวไอ้เต่าไข่มาเห็นลุงข่อยขอสาเต่าไข่แนวนี้ ตัวมาติดซ้ำยังงามตัวนี้ เฮ็ดจังไรล่ะ มาเขามาขอเปลี่ยนใหม่ล่ะ
เออ
ให้บ่ให้ไปต้นสาไปไทยกับพระเจ้าปี จนลูกสาวอะไร ฝากไว้นะที่ฝากไว้นะ
ยังอาจจะสื่อยายบ้านอยู่
เออ
อันนี้มันฮู้แล้วบ่ดีจ้ะ
ทั้งเธอก็บ่ได้เงียบ
ลูกกีป่าไม้หัน
บ่
ป่าไม้หันรับไปใส่เด้อ้จะสิกับไข่แน่แล้วว่ะ
โอ
อืม
ใครกับว่าเราขี่คุยขี่คุยที่เราบ่ได้เงี้ย
เด้อ
แล้วก็จะขี่แล้วเนี่ยมันก็เขาว่าอย่าง
เฮ้ย เนาะ
ปกติเรามันก็มันถึงสภาพตัวเอง
เนาะ
ด้วยอันด้วยก็สิซื้อแจกคนละอันอยู่แล้วว่า
สวยเด้อเนาะ
เออสื่อครับ
จะเป็นเท่าไหร่เนาะ
บ่แพงดอกฝากเราเรื่องรายละเอียดเรื่องรายละเอียดถามบักแกนมันฝากมาให้มาเอาไปอยู่หวยเทพ
บ่หลายบ่แพง บ่
เท่านั้น
เขาใส่ถ่านบ่พ่อใหญ่
ใส่ทาน
ใส่ถ่านบ่
สากเอา
โอ้ดีเด้อรุ่นสากเอาอืม
เนาะ
ไปสากไว้
คันใส่รุ่นสากดีเด้อบ่ใครก็ใส่ถ่านได้
คันแนวอื่นจะเอาเด้อ
ถ้าใส่ทานเฟืองนะเนาะ
ถ้าจะสีจะเอา
เป็นไง
ใส่ไปดีเขาเรียนมันบ่ดี
บ่
สามชั่วโมงเวลาเอาตัวกอมาทั้งค่ายตบให้เขาตบก่อน นั่งตัวใหม่
เออ ต่อกันเหรอ
เออ กันนะเด้
ทุนเสือจะเอามาพัด
แม่เคยไปหน้าผมบ่
ฮะ
ไปวันไปหน้าผมบ่
เราอะไรประจำเลย
เหรอ
กับลูกอีตา
อ๋ออยู่ห่านเป็ดไก่อันไหน
เออลูกอีตาสองคน
เออ ลูกเป็ดไรบ่
เอ้าแม่มันก็แสดงมาเอาบ้านนี่
เอาแล้วว่าเนี่ย
อาอีแม่มันนะมันเอาคิดโตว่ายังอยู่บ่
เบิดแล้วอ่ะ
เหรอ
ตะกี้ ตะกี้บอกบ้านไปเอา บ้านแพงไปเอา
จับ จับไปไว้มันเบิด